ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้นะครับผม เฮามาชมทุ่งกันนะครับผม ชมทุ่ง ตอนนี้เวลาสักประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงเนี่ยนะครับพี่น้อง ตอนนี้แดดกำลังอ่อนๆ อ่อนๆ นะครับผม ตอนนี้นะครับ เฮาสิพาพี่น้องไปชมนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ นี่บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ ไปย่างหาเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหยังนะครับ ไปเฮ็ดแนวกินแลงวิถีคนอีสานนะครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศก็สิเป็นป่าหญ้างามๆ นี่เนาะ แต่น้อยๆ เล่นดีๆ เด้นี่ แล้วเฮามาเล่นอยู่ทุ่งนานะครับผม ของคุณแม่นะครับ เป็นแม่หมู่นะครับ เป็นแม่แพรวา อันนี้ก็สิเป็นไอ้ไว้ มีสระพร้อม รีวิวสระ มีสระปลาพร้อม ทางพุ้นก็สิเป็นคุณแม่ ลาวเลี้ยงงัวอยู่เนาะพุ้นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้เฮากะย่างมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็สิมีหนองน้ำพุ้นเด้อ พุ้นน่ะ น้ำเป็นตาเย็นดีแท้พี่น้อง พุ้น โอ้ หนองน้ำแหม เป็นตายกสะดุ้งซิดเบ็ดดีแท้พุ้นน่ะ ทางนี้เก็บยอดผักกะเดา จักสิเอาไปกินกับหยังดอก ผักกะเดางามๆ นี่ผักกะเดายอดงามๆ ยอดผักกะเดางามๆ พี่น้อง นี่นะครับผม เฮาก็สิมาพ้อหม่องเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับผม พุ้นน่ะ วิธี โอ้ เลี้ยงงัว งัวหลายตัวเลยเนาะ พุ้น พุ้น อิหยัง พุ้น พุ้น ทางนี้ก็งมเก็บผักเก็บหญ้าไปอยู่